ครับ ก็สวัสดีพี่น้องทางช่อง YouTube แล้วก็สวัสดีผู้ที่ติดตามกันด้วยนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ในคลิปนี้ ขอพูดถึงในเรื่องของ อ่าการนำไก่ใหม่ขึ้นมาปั้นหรือขึ้นมาออกกำลังกายกันหน่อยนะครับ คลิปนี้ขอจริงจังเล็กน้อย <laughs> ที่ผ่านมาก็จริงจังนะครับ แต่คลิปนี้ มันผมอยากจะ อยากจะสื่อให้กับ พี่น้องมือใหม่ๆ โดยเฉพาะมือใหม่ๆนะครับ พี่น้องมือใหม่เนี่ย ได้ เข้าใจกันบ้างเล็กน้อยนะครับ ได้เข้าใจกันบ้างเล็กน้อย ก็คือเข้าใจในหลักการเบื้องต้น ของ ของไก่ชนเราของไก่ชนเราซึ่ง การที่เราจะปั้นไก่หนึ่งตัวนั้น ผมอยากจะให้พี่น้องเข้าใจกันมากกว่านี้นะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วอยู่ๆเนี่ย พี่น้องเอาไก่มาหนึ่งตัวแล้วพี่น้องจะสามารถนำเขามาเข้าคอร์สนำเขามาเข้าคอร์สและนำไปแข่งขันได้เลยนั้น มันยังไม่ใช่แบบนั้นนะครับ มันยังไม่ใช่อย่างนั้น <coughs> ผมขอพูดยังไงดี พยายามนึกคิดอยู่นะครับว่าอยากจะผมอยากจะสื่อสารให้กับมือใหม่ๆได้เข้าใจกัน ผมขอเริ่มต้นอย่างนี้แล้วกันนะครับว่า <coughs> การที่พี่น้องได้ไก่มาหนึ่งตัวนั้นโดยเฉพาะไก่ใหม่นะครับ สิ่งหนึ่งเลย ที่พี่น้องต้องเข้าใจ ที่พี่น้องต้องเรียนรู้กับเขาเลยคือ พี่น้องต้องทำความรู้จักกับไก่ตัวนั้นๆก่อนพี่น้องต้องเข้าใจ ต้องเข้าใจในในไก่ชนก่อนนะครับ ไก่ชนนั้นก็ไม่ต่างก็ไม่ต่างอะไรกับสิ่งมีชีวิตทั่วไป <coughs> ไม่ต่างอะไรกับมนุษย์มนาเรานี่เลยนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคน ทุกคนนั้นเคยเป็นนักกีฬา <coughs> เคยเป็นนักกีฬามาก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาอะไรก็ตามแต่ ก่อนที่เราจะขึ้นเป็นนักกีฬามืออาชีพได้นั้น แน่นอนเราต้องเป็นนักกีฬามือสมัครเล่นขึ้นมาก่อนนะครับ ไก่ชนก็ไม่ต่างกัน ไก่ชนก็ไม่ต่างกัน ก่อนที่คุณจะไปนำเขาไปแข่งขันนั้น <coughs> ต้องผ่านการฝึกในเบื้องต้นขึ้นมาก่อนนะครับพี่น้องต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับ หลักๆเลย เราสมควรเรียนรู้กับเขา นะครับเรียนรู้เรียนรู้กับเขานั้นหมายถึงยังไง หมายถึงว่าเมื่อเราได้ไก่มาหนึ่งตัวแล้วเนี่ย เราต้องมาทำความรู้จักกัน แล้วเราก็ต้องเรียนรู้นิสัยใจคอของไก่ตัวนั้นๆไปด้วยนะครับ ซึ่งไก่แต่ละตัวนั้นก็มีนิสัยใจคอที่ไม่เหมือนกัน ไม่แตกไม่แตกต่างอะไรกับมนุษย์เรานะครับ ไก่แต่ละตัว นิสัยไม่เหมือน ความชอบ ในการออกกำลังกายของเขาก็ไม่เหมือนกัน นี่คือสิ่งที่พี่น้องต้องเรียนรู้ นิสัยใจคอในเรื่องการออกกำลังกายนิสัยในเรื่องการกิน นิสัยในเรื่องการชน การแข่งขัน สัญชาตญาณ เขาเรียกว่า สเต็ปสไตล์ ของเขาแต่ละตัวนั้นก็จะไม่เหมือนกัน ตรงนี้ คือสิ่งที่พี่น้องมือใหม่สมควรเรียนรู้ไว้ก่อนนะครับสมควรเรียนรู้กับเขาไว้ก่อน เมื่อเราได้เรียนรู้นิสัยใจคอของเขาแล้วเนี่ย คราวนี้ เราจะเริ่มมองภาพออกไปเรื่อยๆนะครับ เราพยายามมองให้ไกล มองให้มองให้ไกลๆหมายถึงว่า มองอนาคตของเขา อย่ามองแค่ว่าวันนี้ออกกำลัง วันนี้ออกกำลังพรุ่งนี้ก็ออกกำลังเหมือนเดิมวันนี้ออกกำลังเหมือนเดิมพรุ่งนี้ก็ออกกำลังเหมือนเดิม บางครั้งเรามองไกลกว่านั้นนะครับ มองไกลนั้นมองยังไงหมายถึงว่า เรามองไกลเลยว่า ในหนึ่งเดือนเนี่ยผมเคย พูดในช่องต่อต่อมาก็บ่อย เรามองไกลเลยว่าในหนึ่งเดือนเนี้ยเราจะทำอะไรกับเขาบ้างให้มองอย่างนี้เลยนะครับ การที่เราจะปั้นเขานั้น พี่น้องต้อง เริ่มจาก เบาไปหาหนัก นะครับ คลิปนี้ผมจะไม่พูดถึงคอร์สนะครับผมไม่ขอพูดถึงคอร์สในการออกกำลังกายไก่ ถ้าพูดถึงคอร์สแล้วเนี่ยมันจะ สับสนวุ่นวายงงเกินไปเพราะว่าคอร์สแต่ละท่านนั้นไม่ไม่เหมือนกันนะครับ พูดถึงการออกกำลังกายไก่การปั้นไก่นั้นเมื่อเราเรียนรู้กับเขาแล้ว อ่าเราก็ ต้องมีการที่จะเขาเรียกว่าเริ่มออกกำลังกายกับเขา คราวนี้ การออกกำลังกายนั้นๆเนี่ย เราเราอยู่กับเขามาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยเราเราพอที่จะทราบได้แล้วว่า ไอ้ไก่ตัวนั้นๆเนี่ย เขาชอบอ่าเขามีนิสัยแบบไหน เขาจะชื่นชอบ ในการออกกำลังกายแบบไหนนะครับเพราะทำคลิป อ่า เมื่อ เมื่อเรารู้จากนิสัยใจคอของของเขาแล้วรู้รู้นิสัยเขาแล้ว เจ้าของไก่จะเริ่มมองออกแล้วว่าเราจะต้องออกกำลังกายเขาแบบ นะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นไก่บางตัวนั้นดุดัน นิสัย ดุดัน เราก็จะเน้นให้เขาวิ่งสุ่ม ถูกต้องไหมครับ บางตัว นิสัยไม่ดุดัน ชอบโดด <laughs> ชอบบิน เราก็ให้เขาบินเกาะอ่า นี่คือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้กับเขา ไก่บางตัว ลักษณะ สูงยาวเขาเรียกว่าลักษณะสบายบาง ไก่สบายบางนั่นคือยังไงไก่สบายบางคือไก่ทรง ตัวบางๆสูงโปร่ง ดูแล้วดูดูเหมือนแบบบางๆอ่ะลมพัดก็จะปลิว เพราะฉะนั้นแล้วไก่ ไก่พวกสบายบางอะไรอย่างเงี้ย เรายิ่งต้องเรียนรู้ไปกับเขา ไก่บางตัว เตี้ยล่ำปั้มง่ายมะขามข้อเดียวพวกนี้ ยืนดีฐานดีนะครับ สิ่งเหล่านี้ ผมอยากให้พี่น้องมือใหม่ๆสมควรเรียนรู้นะครับสมควรเรียน เหมือนที่ผมบอกนะครับว่าไก่ไม่ต่างอะไรกับคนเราและการออกกำลังกายของแต่ละตัวนั้น ก็เริ่มต้นไม่เหมือนกัน นะครับ บางตัวเริ่มต้นได้น้อย นะครับบางตัวเริ่มต้นได้มาก นี่คือสิ่งที่พี่น้องต้องเรียนรู้นะครับ ผมถึงบอกว่าผมไม่ขอพูดถึงคอร์สนะครับ เพราะไก่แต่ละตัวเหมือนที่ผมบอก ความแข็งแรงความแข็งแกร่ง กล้ามเนื้อของไก่นั้น แต่ละตัวนั้นมาไม่เท่ากัน นะครับ สิ่งแต่สิ่งที่พ่อกับแม่บรรพบุรุษให้มานั้นคือพวก หลักเหลี่ยม ไอ คิว ชั้นเชิงชนของเขานั้นแน่นอนเขาได้จากบรรพบุรุษเขามา แต่สภาพร่างกายของเขานั้น มันได้มาไม่หมด เพราะกว่าที่เขาจะโต เขาต้องมาแย่งอาหารแก่งแย่งโดนเขาขับไล่ออกจากฝูงบ้าง เขาต้องช่วยเหลือตัวเองบ้างอะไรแบบนี้บางทีอาหารไม่เพียงพอกับเขาบ้างร่างกายเขาเลยบางตัวกินน้อยกินมากร่างกายเลยไม่เหมือนกัน สิ่งที่พี่น้องต้องมองเลยเนี่ยคือ เมื่อเราได้เขามาแล้วเรามาดูรายละเอียดของเขาก่อน นะครับดูรายดูรายละเอียดของไก่ตัวนี้ก่อนว่า เราจะวางแผนกับเขายังไง ในการที่เราจะให้เขาไปเป็นนักกีฬา ให้เขาไปเป็นนักกีฬามืออาชีพนะ เราวางแผนให้กับเขาหน่อยนะครับ แน่นอนเลยคือสิ่งที่เราจะต้องทำคือการออกกำลังกายถูกต้องไหมครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันต้องจบอยู่ที่การออกกำลังกายเพราะฉะนั้นการทำของเราคือเราต้องเริ่มทำจากเบา ขึ้นไปหาหนัก การเลือกทำจากเบานั้นอย่างเช่นอะไร อันดับแรกเลยเราดูอายุของไก่ก่อนไก่ตัวนี้อายุอานามพอได้แล้ว เราเริ่มปั้นเขา บางตัวเริ่มวิ่งสุ่ม วิ่งจากน้อยเราก็เริ่มจาก ถ้าเราวิ่งเราก็ดูจากลักษณะอาการของไก่ พร้อมกับการจับเวลาไปด้วย นะครับ ถ้าพี่น้องวิ่งสุ่ม แล้วจับเวลาไปด้วยนั้น จะมีข้อดี มีข้อดีมากๆด้วย มากๆนั้นคืออะไร เดี๋ยวพี่น้องจะมีคอร์สเป็นของตัวเองไปในตัว นะครับ เช่นการวิ่งสุ่มนั้นเราสมควรจับเวลาไว้ด้วย บางตัววิ่งได้มากบางตัวบางตัววิ่งได้น้อย ให้เราดูเวลาของเราควบคู่ไปกับ อาอาการของไก่เรา นะครับ เราผมถึงบอกว่าเราอย่าไปเอาคอร์สของคนนู้นคนนี้เข้ามา เพราะถ้าเราไปเอาคอร์สคนนี้เข้าเข้ามาใช้เนี่ย การเลี้ยงไก่ของแต่ละท่านของแต่ละคนไม่เหมือนกันเหมือนที่ผมบอกนะครับ เราพยายาม ใช้ เขาเรียกว่าใช้ความเข้าใจ ใช้ความเข้าใจ ระหว่างเรากับเขา ระหว่างคนกับไก่ นะครับ ต้องทำความเข้าใจกัน ส่วนคอร์สนั้นเอามาได้เอามาใช้ได้แต่ เอามาเป็นแนวทางจะดีกว่านะครับเอามาเป็นแนวทางให้กับเราได้ปฏิบัติกับไก่ของเรา แบบนี้จะดีกว่านะครับ เช่นการวิ่งสุ่มนั้น ไก่ใหม่ๆบางครั้งเราปล่อยวิ่งแป๊บเดียวเขาหอบแล้วเราดูเวลาโอเควันนี้วิ่งได้ห้านาที พอ เรารู้ละ จุดเริ่มต้นของเขาคือห้านาที อ่าอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ วันรุ่งขึ้นมาเมื่อเราปล่อยวิ่งอีกคราวนี้เราไม่ต้องไปดูอาการเขาละ คราวนี้เรามาดูเวลาพอ เอาห้านาทีเหมือนเดิมเห็นไหมครับ เริ่มเป็นคอร์สให้กับตัวเองละ บางตัววิ่งดี วิ่งแล้วไม่ไม่หอบบางตัวปอดใหญ่ปลายแรงอาจจะวิ่งได้สิบนาที นะครับ นี่มันคือคอร์สของเราเองละ ใช่ไหมครับ ต่อมาอย่างเช่นการบินกล่อง การบินกล่องนั้น มันเป็นอะไรที่ง่ายแล้วก็เป็นอะไรที่คนนิยม และผมก็ว่า มันเป็นอะไรที่สมควร กับไก่ชน โดยเฉพาะไก่ชนไก่ใหม่ ไก่ใหม่นั้นสมควรที่จะออกกำลังกายโดย ให้เขาได้ออกกำลังกายด้วยตัวเองนะครับ อย่างเช่นการบินกล่องอย่างเงี้ย เราอย่าบินโดยที่เราไม่นับเราบินแล้วเราก็นับไปด้วย พอเราบินเสร็จเรารู้สึกว่าเขาไม่ไหวแล้ว เราก็จะรู้แล้วว่าเขาบินได้กี่ครั้งอย่างเช่นวันนี้บินครั้งแรก ได้สิบครั้งสิบห้าครั้งหรือบางตัวได้ยี่สิบครั้งหรือบางตัวบินดีหน่อยสตาร์ทสามสิบครั้งก็มี คราวนี้เรารู้แล้ว ว่าเบื้องต้นนั้นเขาบินได้ประมาณไหน มันจะได้คอร์สขึ้นมานะครับ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะสื่อสารให้กับพี่น้องนั้นได้มีความเข้าใจกันก่อนเกี่ยวกับไก่ชน เกี่ยวกับการปั้นนักกีฬาการปั้นไก่ขึ้นมาสักหนึ่งตัวนะครับ สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับการปั้นนักกีฬาการปั้นไก่ใหม่ ผมมองว่าเหมือนที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่า ให้เราใช้วิธีการอย่าเพิ่งไปบังคับเขา การบังคับนั้นคือยังไงการบังคับนั้นอย่างเช่นเราไปผลักอก คนผลักอกไม่เป็น อันตรายนะครับเพราะเราจะไม่รู้เลยว่าเขาเหนื่อยหรือ พอพอยังไงเนี่ยเราจะไม่รู้นะครับ หลักๆเลยอันดับแรกนั้นให้เขาพยายามออกกำลังกายด้วยตัวเองอย่างเช่นการว่ายน้ำอย่างนี้ก็ได้เราพอเราพอเดาได้ เมื่อเขา แต่ว่ายน้ำก็ยังไม่เหมาะสำหรับมือใหม่นะผมบอกตามตรง วิ่งสุ่มอย่างเงี้ยดีที่สุดวิ่งสุ่มบินกล่องเนี่ยดีที่สุดนี่คือหลักการเบื้องต้นนะครับวิ่งสุ่มบินกล่อง ตรงนี้เป็นหลักการ ที่มือใหม่ๆสามารถฝึกแล้วก็ ทำได้ง่ายๆการที่เขาได้ออกกำลังกายด้วยตัวเองนั้นเหมือนกับเราเริ่มบอกเขาแล้วว่า นี่คือการออกกำลังกายนะ นะครับนี่คือนี่คือการออกกำลังกายนะ แล้วเดี๋ยวเวลา เขาเริ่มแข็งแกร่งขึ้นมาเขาเริ่มจะมีความเก๋าเกมละ เก๋าเกมนั่นคืออะไรเก๋าเกมคือเขาเริ่มไม่ค่อยอยากออกกำลังกายแล้วคราวนี้เราค่อยมาบังคับเขาได้ นะครับบังคับนั่นคือยังไงบังคับคือหมายถึงการผลักอกบ้างนะครับผลักอกบ้างหรือเป็นการดันพื้นบ้างวิดพื้นบ้างบางทีก็โยนเบาะบ้างนะครับโยนหัวสุ่ม อย่างนี้ได้ เมื่อพี่น้องเข้าใจในสิ่งเหล่านี้แล้ว ถ้าพี่น้องทำเหมือนอย่างอย่างอย่างที่ผมได้แนะนำไปในเบื้องต้นเช่นการที่เราจับเวลาบ้างการที่เราได้ นับครั้งในการที่เขากระโดดบ้างอย่างเงี้ย ตรงเนี้ย เดี๋ยวพี่น้องจะมีสูตรของตัวเองไปในตัวนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นคนหรือเป็นไก่ชนเรา ก่อนที่เขาจะไปเป็นนักกีฬาได้ หนึ่งเลย ให้พี่น้องได้เข้าใจเลยว่าหนึ่งเลยอันดับแรกสำคัญที่สุดเลยคือร่างกายเขาต้องแข็งแรงก่อน นะครับ ร่างกายต้องแข็งแรงและสมบูรณ์พร้อมที่จะออกกำลังกาย นะครับ พี่น้องนึกถึงตัวเรา ถ้าวันไหนเราเหนื่อยเราล้าผมถามเลยว่าวันนี้เราไม่สบายเนี่ย เพื่อนชวนไปเตะบอลเนี่ยพี่น้องอยากไปเตะบอลไหม ใช่ไหมครับ วันไหนที่ร่างกายเราล้าร่างกายเราเพลียเนี่ย เราก็ไม่อยากไปออกกำลังกายเราก็ไม่อยากไปเตะบอล ไก่ชนก็ไม่ต่างกัน แต่ไก่ชนนั้นพูดกับเราไม่ได้ เราบังคับเขาเอาเองเราบังคับเขา ผมถึงบอกว่า หลักๆต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจกับไก่ชนตัวนั้นๆที่เราจะปั้นเขาขึ้นมาก่อน นะครับ เรียนรู้นี่ลักษณะนิสัยใจคอของเขาด้วยเนี่ยตรงนี้คือสำคัญ เราจะสังเกตได้ว่า อ่า ต้องพูดว่ายังไงพูดว่า เอาง่ายๆว่าถ้าไก่เขาเกิดการเจ็บป่วยหรืออะไรเนี่ยเราจะเราเป็นเจ้าของไก่เราจะสังเกตเขาออกเราจะมองเขาออกนะครับ ไก่บางตัวนิสัยใจคอ ชอบ เขาเรียกว่าไก่บางตัวนั้นกระปี้กระเป๋าตลอดเวลา ฮึกเหิมห้าวหาญตลอดเวลา แต่กับกับอีกไก่บางตัวเป็นไก่ที่ไม่ค่อยห้าวเชื่องช้าซึมซึมหงอยหงอยแต่เวลาปล่อยชนปล่อยตีกลับกลายเป็นคนละตัวตรงนี้ก็มีนะครับไก่ผมก็มีแต่ละแต่ละตัวนั้นนิสัยใจคอจะแตกต่างกันไป นี่คือสิ่งที่พี่น้องต้องเรียนรู้กันนะครับสำหรับมือใหม่ๆนะ ก็ผมก็มาแนะนำพี่น้องได้ประมาณนี้นะประมาณนี้ซึ่งรายรายละเอียด รายละเอียดที่เราจะเจาะลึกกันเนี่ย ผมบอกตามตรงเลยนะ คนที่คิดจะขึ้นมาเลี้ยงไก่ เพื่อเป็นอาชีพเลี้ยงหมายถึงว่าเลี้ยงเพื่อเพื่อแข่งขันเนี่ยเลี้ยงเพื่อเลี้ยงเพื่อไปแข่งขันไปเป็นนักกีฬาไปเป็นนักกีฬาอาชีพเนี่ย ผมบอกเลยว่ารายละเอียดเยอะ รายละเอียดยิบย่อยเยอะ รายละเอียดลึกๆก็เยอะ นะครับ ลำพังเรามาวิ่งสุ่มบินกล่อง กินวิตามิน ไปตีได้ไหม ได้ ได้แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง นะครับ ไปไปตีได้นะครับ แต่พี่น้องคิดคิดไหมว่า เราออกกำลังกายแค่นี้ แล้วทางเขาอ่ะ คู่ต่อสู้เราอ่ะออกกำลังกายขนาดไหน นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว อันดับแรกเราต้องเตรียมตัวของเราไปให้ดี เอาของเราไปให้แบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือบางคนบางท่านบอกว่าไปให้เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ สำคัญนะครับ คนที่คิดจะขึ้นมา เลี้ยงไก่เพื่อไปเป็นนักกีฬานั้น ไปเป็นนักกีฬาอาชีพนะ คุณต้องมีระเบียบวินัย อันนี้สำคัญ ผมกล้าพูดได้เลยคุณต้องมีคนคุณต้องมีระเบียบวินัย คุณต้องมีความรับผิดชอบนะครับ คุณต้องรู้จักสังเกต หลักๆเลยเนี่ย ระเบียบวินัยเนี่ยผมว่าสำคัญที่สุดละนะครับระเบียบวินัยผมว่าสำคัญที่สุดละ ไม่อย่างนั้นนักกีฬาเราไม่แข็งแรงแล้วก็ ไปแข่งขันสู้เขาไม่ได้นะครับ พี่น้องอย่าลืมนะครับว่าไก่ชนนั้น เมื่อเรานำไปแข่งขันแล้วมันมีการเขาเรียกว่ามีการลงขัน ลงขันนั่นคืออะไร นั่นคือไอ้ใบสีแดงๆม่วงๆเทาๆทั้งหลายแหละที่อยู่ในกระเป๋าเรานะครับ เราจำเป็นต้องใช้มัน <laughs> และเขาก็จำเป็นต้องใช้เช่นกัน นะครับ อย่าประมาท นะครับ ก็ฝากพี่น้องมือใหม่ๆไว้ด้วยนะครับมือใหม่ๆ คือ ขอออกตัวเลยแล้วกันนะครับท้ายคลิปขอออกตัวว่า ผมไม่ใช่คนเก่งนะครับ อันนี้ผมพูดจริงๆเพียงแค่ผมผมอยากจะสื่อสารผมพอที่จะมีความรู้บ้างผมพอที่จะแบ่งปันให้กับมือใหม่ๆได้ ผมก็นำสิ่งที่ผมได้เรียนรู้ได้มีประสบการณ์นำมาแบ่งปันกันนะครับ จากความรู้สึกจริงๆของผมนะ จากความรู้สึกจริงๆของผมว่า ผมผมมีความมีผมมีความรู้สึกอย่างเนี้ย ผมเลยอยากจะมาแบ่งปันให้กับคนที่อยากจะก้าวไปด้วยกันกับผมก้าวไปพร้อมกัน ผมนั้นยังไม่เก่งแต่ผมอยากเป็นคนเก่ง ทุกคน ก็อยากเป็นคนเก่ง เช่นกัน เพราะฉะนั้นแล้วเรามาเรียนรู้ไปด้วยกัน ผมไม่ไม่ใช่คนไม่ใช่ไม่ใช่คนเก่งนะครับแต่ผมอยากจะมาแบ่งปันในสิ่งที่ ผมอยากจะแบ่งปันให้กับมือใหม่ๆ ได้ก้าวขึ้นมา ไปด้วยกันนะครับ เพื่อสร้างสีสันให้กับวงการของเรา ต่อไป นะครับ ก็ฝากพี่น้องมือใหม่มือใหม่ๆไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่พี่น้องที่เก่งๆแล้วนะครับอยากจะ มีข้อเสนออะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาขอเป็น ข้อเสนอที่ดีๆนะครับเป็นมุมมองที่ดีๆบางครั้งผมพูดคนเดียวเนี่ยมันมันมันไม่จบหรอกครับ การเลี้ยงไก่นั้นการเลี้ยงไก่นั้นมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายพูดกัน สามวันสามคืนอย่าว่าสามวันสามคืนเลยครับ <laughs> ไม่มีวันจบนะครับ สามารถพูดกันได้เรื่อยๆสนุกสนาน คือการออกกำลังกายของไก่การเลี้ยงไก่เนี่ยมันไม่มีสูตรไม่มีไม่มีอะไรที่ เป็นสูตรตายตัวนะครับ เป็นมุมมองของใครของมันเป็นเทคนิคของใครของมันนะครับ ก็เราเหมือนที่ผมบอกนะครับว่าเราออกกำลังกายไก่เราไปเนี่ยเราก็พยายามหาเทคนิคของเรา แต่ละคนนั้นเลี้ยงไก่ไม่เหมือนกันจริงๆนะครับพี่น้องเชื่อไหม ซึ่งซุ้มไก่ชนนั้นเยอะแยะมากมายฟาร์มไก่ชนเยอะแยะมากมายแต่ว่าแต่ละคนนั้นมีเทคนิคในการเลี้ยงที่ไม่เหมือนกันนะครับ ก็ฝากพี่น้องมือใหม่ๆไว้ด้วยเนาะ ให้ทำความเข้าใจกับ กับไก่ให้มากที่สุดนะครับในเรื่องของการเลี้ยงการที่เราจะปั้นนะครับฝากไว้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ